สวัสดีครับ มาพบกับ มือพิณฮ้างๆนะครับ ในมื้อนี้นะครับ มื้อนี้ก็สิมาหยังวะติ มา ติดขันพิณนะครับ มาวัดขันพิณนะครับ พิณตัวนี้นะครับ เป็นพิณโปร่งนะครับ ยังบ่ติดขันก็เลยสิ มา พามาเบิ่งการติดขันนะครับ การวัดเสียงก่อนอันดับแรกการวัดเสียง นะครับ อุปกรณ์ของเรานะครับก็มีหนึ่ง สำคัญขาดไม่ได้ครับ tuner ครับ tuner นี้ใส่เอาเป็นในโทรศัพท์นะครับ เป็น tuner ในแอปพลิเคชัน ที่โหลดมาจาก Play Store นะครับ ชื่อแอปว่า Da Tuner นะครับ 2ดินสอครับใส่ขีด 3อาจจะเป็นลวดนะครับลวดขนาด ลวดทั่วไปนะครับ นี่ครับ นี่ครับ ประมาณนี้นะครับ เพื่อที่ใส่ วัด หาเสียงนะครับ แล้วก็สายหูฟังนะครับ เพื่อ พิณเสียงพิณสิได้เข้าไปใน tuner ได้ชัดเจนนะครับ เพื่อความเที่ยงตรงนะครับ อันนี้เป็นวิธีแบบง่ายๆเลยเด้อครับบ่แม่นการวัด โดยใช้ไม้บรรทัดนะครับ อันนี้เป็นการวัดเอาเสียงเลย นะครับ มาเริ่มกันเลยครับ อันดับแรกนะครับ ตั้งสายนะครับ วิธีที่ง่ายที่สุดนะครับ ก็คือต้องตั้งสายเป็น คีย์ A minor นะครับ สายหนึ่งเป็นเสียง E เข้ากับเบิงไปพร้อมนะครับ ให้มันตรงจุดเขียวนะครับ ให้มันตรงหรือว่าใกล้เคียงก็ได้ ตรงแล้วครับ E สาย2เป็นเสียง A สาย2เป็นเสียง A ครับ เขียวแล้วสาย3เป็นเสียง E เห็นไหมครับ เช็คเบิ่งอีกเทีนึงครับ สายหนึ่ง E สาย2 A สาย3เมื่อได้แล้วนะครับ เราก็มาเริ่มวัด ไปตั้งแต่ขันแรกนะครับ ช่องแรก ก็สิเป็นเสียง F นะครับ F นะตรงเลยครับ ตรงแล้วขีดไว้ ขันที่สอง F sharp เลื่อนหาครับ ถ้าบ่ตรงเลื่อนหา ถ้ามันไกล ถ้ามันเลยก็ถอย ถ้ามัน ยังบ่ฮอดก็ดันขึ้นนะครับ ใกล้เคียงครับ หาไปจั่งซี้ครับ สำหรับผู้ที่อยากเฮ็ดเองนะครับเฮ็ดได้นะครับ บ่ว่าสิเป็นการติดขันไม้ธรรมดาแฮ่งง่ายนะครับ ติดใส่เลยนะครับ F sharp ได้แล้ว ขันที่สองนี่เป็น F sharp นะครับ ขันที่สามเป็น G ทั้งนี้ทั้งนั้นเราก็ต้องมีความรู้เรื่อง โน้ตสากลนำนะครับ กายดันลง ถ้าจะให้ง่ายสุดนะครับก็ให้ใช้ขันไม้นะครับ ติด เพื่อที่ เราสิติดแล้วเราถ้ามันเพี้ยนเราก็ แก้ไขใหม่ได้นะครับ เป็นการเรียนรู้อีกอย่างหนึ่งนะครับ G พิณธรรมดามี15ขันนะครับเราก็สิเฮ็ดไป15เทื่อนะครับ G แล้วก็ A ซอลลา ลา G B นะครับ เป๊ะเลยครับ B โด C B C ไหลลงมาเรื่อยๆ ต่ำ ดันขึ้น ดันขึ้น ได้การครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นเราก็ต้องมาเช็คเบิ่งนะครับลางเทื่อสายพิณเรามันเพี้ยน เพราะว่าเป็นสายพิณใหม่นะครับ โด C แล้วก็ C D F ต่ำ ขึ้นไปอีก ต่ำ อีกนิดนึง อีกนิดนึง ได้การ ขีดไว้ปึ๊บ E E นี่สิบ่ให้มันเขียวนะครับ ให้มันสูงกว่านะครับ เพราะว่ามันเป็นเสียงฮาร์โมนิกนะครับ ในการ E แล้วก็ F นะครับ F แท้เลยนี่ พอดีเป๊ะ F บ่มี F sharp ครับ ข้ามไปเลยไป G เป๊ะ ขั้นตอนนี้เป็นขั้นตอนสำคัญนะครับ เราควรระมัดระวัง A เป๊ะ อาจสิเป็นหลักการง่ายๆนะครับ ลองไปศึกษาเบิ่งนะครับ A B C สูงโพด ถอยลง ถอยลง อาจสิ เป็นวิธีการที่ <laughs> จั่งใดล่ะครับ บางคนก็บ่ใช้นะครับ บางคนก็ใช้การ ใช้ไม้บรรทัดวัดเอานะครับ อันนั้นก็ได้คือกันครับ อันนั้นก็ดีคือกัน แล้วก็สะดวกนำครับ ส่วนวิธีนี้ก็ อาจสิใช้เวลาแหน่จักหน่อย เราวัดแล้วเราอย่าฟ้าวไปเฮ็ด เราอย่าฟ้าวไปเลื่อยขัน เราต้องมาเช็กเบิ่งอีก เอ๊ะ เรมี เอ๊ะ 15 ขั้นนะครับ ก็สิมาไล่เบิ่ง เช็คเบิ่งนะครับ ว่ามันตรงบ่ อีกรอบหนึ่งนะครับ เพื่อความแน่ใจนะครับ เพราะว่าขันนี้เป็นขันสำคัญนะครับ ถ้าพลาดไปก็คือ โดยเฉพาะพิณที่ ติดขัน ได้ ติดขันแบบฝังนะครับ มันแก้ไขยากนะครับ ได้ ได้ โอเค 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 ได้ โอเค อีเพี้ยน ฟา ซอน นี่ครับ ซอนต่ำอยู่ นิดเดียวนะครับ ลา ได้ ที ได้ โด ไโอเค อ้าว ได้ซอนเฉย เอาเสียงสุดท้ายแถมให้นะครับ เสียงซอนแถมให้ กลายเป็น 16 ขันนะครับ พิณแบบนี้ ก็ฟิงเกอร์บอร์ดยาว เพื่อความสวยงามนะครับ 16 ขันครับ อันนี้ก็วัดเสร็จแล้วนะครับ มันก็สิมีจุดที่เฮาเฮ็ดเป็นสัญลักษณ์ไว้ แล้วเฮาก็สิมาตัดนะครับ ก็เป็นแนวทางสำหรับผู้ที่อยากเฮ็ดพิณนะครับ ขั้นตอนต่อไปผมก็สิไปขีดเป็นขันเป็นขัน แล้วก็สิวัด แล้วก็สิเลื่อย แล้วก็สิใส่ขันนะครับ ขอบคุณมากครับที่ติดตามรับชมนะครับ ไผอยากเว้าจาภาษาพิณก็ติดต่อเข้ามาได้เด้อครับ ช่องมือพิณฮ้างๆ เสียงพิณเสียงธรรม สำหรับมื้อนี้สวัสดีครับ